เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 20 ตุลาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 กับ 3 แต้มในเกมนี้ครับ ถือว่าทำได้ตามเป้าหลังจากทีมต้องตกอยู่ในความกดดันมาอย่างหนัก เพราะ 5 เกมก่อนหน้าทุกรายการไม่ชนะใครเลยครับ แถมเกมลีก 3 เกมล่าสุดก็ยิงคู่แข่งไม่ได้เลยด้วย ดังนั้นก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์แทบจะทุกสำนักฟันฉับไปทางเดียวกันนะครับ ก็คือเกมนี้แมนยูไนเต็ดต้องคว้า 3 แต้มให้ได้เท่านั้น และสุดท้ายครับก็ทำได้ตามเป้า ถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีเสียวกันเล็กน้อย เพราะว่าโดนนำก่อน แต่ด้วยการแก้เกมที่ยอดเยี่ยมและก็ต้องยกเครดิตให้กับเอริค เทนฮากไม่น้อยเลยครับทำให้ช่วงครึ่งหลังนักเตะปีศาจแดงลงมาเล่นกันอย่างคึกคักมากขึ้น ก่อนที่จะเป็นฝ่ายครองเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จและก็ปิดบัญชีได้สำเร็จครับ ส่วนในเกมนี้ครับถ้าจะว่าไปก็มีนักเตะที่เล่นดีกันหลายคนไม่น้อย อย่างในเกมรุกถ้ายกมาสักคนหนึ่ง หลายคนอาจจะบอกว่าอเลฮันโดร กานาโชแต่กับส่วนตัวผมแล้ววันนี้ประทับใจกับผลงานของราสมุส ฮอยลุนเป็นพิเศษเลยครับ ดูครบเครื่องพักพิงยิงจ่ายตามสไตล์กองหน้าหมายเลข 9 ซึ่งเกมต่อๆไปก็หวังว่าจะได้เห็นแบบนี้กันอีก ส่วนกองหลังอย่างมัตไทส์เดลิกที่หัวแตกไปตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก เลือดนี่ไหลซิบๆก็หัวจิตหัวใจมันได้จริงๆครับ ยังคงเล่นอย่างเต็มที่แถมยังแบกเกมรับของทีมวันนี้เต็มๆด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ 3 แต้มในเกมวันนี้ก็ต้องชมนักเตะทุกคนที่ช่วยกันคว้ามันมาได้สำเร็จเนาะ เราไปดูรายชื่อตัวจริงของทีมกันหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้แมนยูไนเต็ดก็มาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดิม นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับ 4 กองหลังวันนี้แบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโล แบ็คซ้ายวันนี้ใช้ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นจอห์นนี่อีแวนส์กับมัตไทเดลิก 2 มิดฟิลด์ด้านกลางเป็นคาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซน 3 ตัวรุกทางซ้ายเป็นอเลฮันโดรกานาโช ทางขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ด และก็มีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นราสมุสฮอยลุนครับกับเกมนี้ครับในช่วงครึ่งแรกรูปเกมค่อนข้างสูสีมีโอกาสได้ลุ้นพอๆกัน แต่มันก็ดันมีดราม่าในช่วงท้ายครึ่งแรกกับจังหวะที่มัตไทส์เดลิกต้องออกไปปฐมพยาบาลข้างสนาม และก็เป็นจังหวะที่เบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนได้ลูกเตะมุมพอดี และก็เรียบร้อยสิครับ อีธานพินนอก 6 ตูมเดียวจบครึ่งแรกไปเลยเบรนท์ฟอร์ดบุกมานำก่อน1-0มาในช่วงครึ่งหลังครับก็อย่างที่บอกไปว่าเอริค เทนฮากแก้เกมมาดี และก็รวมถึงแมนยูไนเต็ดนะได้ประตูตีเสมอเร็วด้วย เมื่อเริ่มครึ่งหลังไม่ได้แค่ 2 นาทีเท่านั้นครับ มาคัสแรดฟอร์ดครอสบอลสุดแม่นให้กับอเลฮันโดรกานาโชแปเข้าไปสกอร์เป็น 1-1 จากนั้นเจ้าบ้านก็เดินหน้าขย่มทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดต่อเนื่องครับ และก็มาได้ประตูขึ้นนำ2-1 จากจังหวะหลุดเข้าไปชิปนิ่มๆของทางราสมุสฮอยลุนนาที 62 จากนั้นโอกาสก็มีอีกเยอะครับสำหรับทัพปีศาจแดงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 คว้า 3 แต้มสำคัญนี้ได้สำเร็จและก็ขึ้นไปอยู่ที่ 10 ของตารางคะแนน มีเพิ่มจาก 8 เป็น 11 แต้มแล้วละครับ ส่วนเกมลีกนัดต่อไปนะครับแมนยูไนเต็ดจะออกไปเยือนทีมขุนค้อนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมเวลา 3 ทุ่มตรง ส่วนเกมกลางสัปดาห์นี้ครับก็จะเป็นการบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ที่ตุรกีในเกมยูโรปาลีกนัดที่ 3 นั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นหลังเกมนะครับมากันที่ประเด็นแรกแมนยูไนเต็ดกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าก่อนแมตช์นี้แมนยูไนเต็ดไม่ชนะใครเลยทุกรายการ 5 เกมติดต่อกัน ส่วนเกมลีกเนี่ยไม่ชนะมา 3 เกมติดแถมก็ยิงประตูไม่ได้สักประตูด้วยดังนั้นชัยชนะในเกมนี้ครับจึงเป็นการเรียกโมเมนตัมของทีมให้กลับมาเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้งแต่ก็น่าสนใจว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนด้วยเพราะก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าในซีซั่นนี้ทีมก็ยังไม่ได้แสดงความคงเส้นคงวาออกมาบ้างเลยแถมเกมแรกของช่วงพักเบรกทีมชาติรอบก่อนก็แบบนี้เลยครับเปิดหัวด้วยการบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันถึง 3-0 จากนั้นฟอร์มก็หายไปเลยก็หวังว่ารอบนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกนะครับ มากันที่ประเด็นที่ 2 ครับอเลฮันโดร กาไนโชกับตำแหน่ง Man of the Match วันนี้ในภาพรวมก็ต้องบอกว่ากาไนโชเป็นนักเตะของทัพปีศาจแดงเราที่สร้างความอันตรายและก็ปวดกระบาลให้กับเกมรับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเจ้าตัวน่ะมีโอกาสสับไกลนับไม่ถ้วนได้ลุ้นบ้างไม่ได้ลุ้นบ้างก็ว่ากันไปและก็มี1ประตูอย่างไรก็ตามครับถ้าจะให้พูดกันตรงๆจังหวะสุดท้ายของดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ยังต้องเกลากันอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะหรือว่าเรื่องความมั่นใจแต่ก็ติดที่จังหวะสุดท้ายนี่แหละครับโดยเฉพาะเรื่องความเข้าใจในการเล่นร่วมกับแนวรุกคนอื่นซึ่งสังเกตได้เลยนะครับว่าเป็นการจ่ายบอลวัดดวงแทบจะทุกลูกเลยในเกมดังกล่าวไม่ตรงเพื่อนเลยซึ่งจังหวะเหล่านี้มันสามารถทำให้ดีขึ้นได้ในการซ้อมครับก็รอดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าในเกมต่อๆไปเนาะ มากันที่ประเด็นที่3นะครับราสมุสฮอยลุนฟอร์มแบบนี้เซิร์กซี่นั่งยาวแน่นอน สำหรับราสมุสฮอยลุนครับว่ากันด้วยผลงานวันนี้ล้วนๆต้องยกนิ้วให้กับกองหน้าชาวโคนมเลยแหละครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากแทบจะทุกจังหวะด้วยเฉพาะกับในช่วงครึ่งหลังที่ไม่ว่าจะเป็นการพิงสู้กับกองหลังคู่แข่งพักบอลให้กับเพื่อนหรือว่าจังหวะยิงประตูน่ะไม่มีที่ติเลยเป็นการเล่นที่เห็นพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับไม่อยากจะชมเยอะเท่าไหร่เพราะมันก็แค่เกมเดียวเท่านั้นแถมกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็หมูมากด้วยอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆของฮอยลุนเกมหนึ่งเลยเลยครับในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มากันที่ประเด็นที่4นะครับลิซันโดรมาร์ติเนสยืนแบ็กซ้ายวันนี้ครับได้เห็นอะไรแปลกตาบ้างเมื่อเอริค เทนฮากจับลิซันโดรมาร์ติเนสมาเล่นแบ็กซ้ายและก็ให้จอห์นนี่อีแวนส์กับมัตไทส์เดลิกยืนเป็นเซนเตอร์ตัวจริงซึ่งแน่นอนว่านี่ก็เป็นแค่การแก้ขัดไปก่อนเพราะว่ามัสราอุยยังไม่พร้อม 100% ก็ถือว่าลิชาทำได้ดีพอตัวนะครับส่วนมัตไทส์เดลิกเกมนี้ก็แบกเกมรับของทีมแบบเต็มๆทั้งที่หัวแตกเลือดไหลไป3รอบก็ยังไหวถือว่าได้นักเตะใจสู้มาอีกคนนึงครับแถมสถิติส่วนตัวเกมนี้ของเดลิกก็ดีมากด้วยทั้งเคลียร์บอลสกัดบอลและก็ดวลชนะคู่แข่งเป็นอันดับหนึ่งของทีมเสียด้วยครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่อังเดรโอนาน่าได้6คะแนนวันนี้มีจังหวะเซฟสำคัญกับลูกยิงของทางคริสเตียนนอร์กาในช่วงครึ่งแรกไปครั้งหนึ่งส่วนที่เหลือก็ไม่ได้เจองานยากอะไรเลยครับ ดิโอโก ดาโล 4 คะแนน วันนี้เกมรับของดาโลก็ยังคงเป็นจุดอ่อนของเจ้าตัวเหมือนเดิมเลยครับ การประกบคู่แข่งก็ไม่ดีอีกแล้ว จนเป็นที่มาของการเสียประตูแรกให้กับทางเบรนท์ฟอร์ด ส่วนเกมรุกวันนี้ก็ไม่เด่นเท่าไหร่ แต่ก็ได้หลุดเดี่ยวไปยิงครั้งหนึ่งนะครับ เกือบจะได้ประตูแล้วด้วย ลิซันโดร มาร์ติเนส 6.5 คะแนน วันนี้ต้องยืนแบ็กซ้ายจำเป็นครับสำหรับลีชา และในช่วงครึ่งแรกนะก็เจอทางแบรนด์เอมโบโมตัวแสบของเบรนท์ฟอร์ดท้าทายเป็นช่วงๆ ซึ่งก็ถือว่ารับมือได้ค่อนข้างดีเลยครับ มาไทส์เดลิก 7 คะแนน วันนี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวเลยนะครับ มีทั้งจังหวะเคลียร์บอล ดักตัดบอลและก็แท็กเกิลไปอย่างละถึง 3 ครั้ง แต่ก็โชคไม่ดีครับที่หัวแตกไปในช่วงครึ่งแรกแถมเลือดนี่ไหลไม่หยุดอีกต่างหาก แต่คำถามที่สำคัญก็คือทีมแพทย์ของสโมสรเนี่ยปฐมพยาบาลกันยังไงครับ ให้เดลิกต้องออกมาข้างสนามถึง 3 ครั้งด้วยกัน แถมยังต้องมาเสียประตูกับจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาปฐมพยาบาลอีกด้วย จอห์นนี่ อีแวนส์ 6.5 คะแนน ถือว่าไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะครับสำหรับกองหลังตัวเก๋าวัย 36 ปี แต่ก็ไม่ได้เด่นมากนัก ช่วยสกัดและก็เคลียร์บอลได้หลายครั้งเหมือนกันครับ คาเซมิโร่ 7 คะแนน ก็ยังดูช้าไปในบางจังหวะ ดูคิดเยอะไปหน่อยครับ แต่ก็ช่วยเคลียร์บอลและก็สกัดบอลรวมถึงดักตัดบอลได้หลายครั้งเหมือนกัน แถมลูกยิงไกลก็พอได้ลุ้นอยู่บ้างด้วยครับ คริสเตียน เอริกเซน 7 คะแนน วันนี้สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมลุ้นทำประตูไป 4 ครั้งด้วยกัน และถือว่าคุมแดนกลางของทีมได้ค่อนข้างดีเลยครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดมากนัก ดูแล้วปีนี้เอริกเซนน่าจะจองตัวจริงอีกหลายเกมเลยล่ะ บรูโน่ ฟ r นันเดส 7 คะแนน เกมนี้บรูโน่มี1แอสซิสต์ครับกับจังหวะจ่ายกับราสมุส ฮอยลุนหลุดไปยิงประตูชัย 2-1 ส่วนฟอร์มโดยรวมนั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าว่าดูๆไปแล้ว ความมั่นใจของเจ้าตัวยังไม่กลับมาสักเท่าไหร่นะครับ มาคัส แรดฟอร์ด 7.5 คะแนน วันนี้สำหรับแรดฟอร์ดครับแม้ว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวเนี่ยจะลดลงไปทันทีเมื่อถูกโยกไปเล่นทางริมเส้นฝั่งขวา แต่ทว่าการเปิดบอลอันสุดแม่นยำให้กับการนาโชยิงประตูตีเสมอ 1-1 ก็ต้องขอซูฮกให้เลยครับแถมวันนี้ก็ยังสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับทีมเยือนได้พอสมควรเช่นกันอเลฮันโดร กานาโช 8 คะแนน วันนี้สำหรับกานาโชเริ่มต้นในการเล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้าย ก็ถือว่าปั่นป่วนเกมรับทีมผึ้งน้อยได้ตลอดเลยครับ มีโอกาสได้สับไกลเยอะมากก่อนทำได้ 1 ประตู แต่ทว่าในจังหวะที่ต้องใช้ความเข้าใจในการเล่นร่วมกับกองหน้าตัวเป้าอย่างราสมุส ฮอยลุนคงต้องคุยกันอีกเยอะเลยครับราสมุส ฮอยลุน 8 คะแนน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้ฮอยลุนเล่นดีอย่างมาก ทั้งพัก ทั้งพิง ทั้งยิง ทั้งจ่าย ตามสไตล์กองหน้าเบอร์ 9 ขนาดแท้ จังหวะประตูชัยก็ยิงได้อย่างสุดๆไปเลยครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ โจชัว เซิร์กซี่ 4 คะแนน มาเนลกาเต้ วิกตอร์ ลินเดเลฟ และก็นูซามัสราอุยได้ 5 คะแนนครับ ในส่วนของเอริค เทนฮากวันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป 6.5 คะแนน